ชุมชนม้งบ้านแม่สาใหม่ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หรือชุมชนม้งแม่ซะ เผชิญกับสถานการณ์แย่งชิงความชอบธรรมในการอ้างสิทธิ์เข้าถึงทรัพยากร เมื่อรัฐประกาศพื้นที่ต่างๆทับซ้อนกันถึง 5 ประเภท เป็นผลให้ชุมชนถูกกีดกันสิทธิการเข้าถึงทรัพยากร อีกทั้งยังถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาทรัพยากรจนกลายเป็นมายาคติทางชาติพันธุ์ นำไปสู่การลดทอนความชอบธรรมในการต่อรองสิทธิชุมชนในพื้นที่อนุรักษ์ของรัฐ ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่ชุมชนม้งแม่ซะต้องปรับตัวและสร้างความรู้ใหม่ เพื่อต่อสู้ให้สิทธิชุมชนโดยพฤตินัยที่มีอยู่ได้รับการคุ้มครองโดยนิตินัย ซึ่งยุทธวิธีในการปฏิบัติการอ้างสิทธิชุมชนม้งแม่ซะมีดังนี้ 1. การผลิตใหม่ของความรู้ท้องถิ่นในฐานะปฏิบัติการเพื่อต่อรองสิทธิชุมชน กล่าวคือ ชุมชนม้งแม่ซะได้ผลิตคุณค่าใหม่บนฐานภูมิทัศน์วัฒนธรรมให้กับความรู้ท้องถิ่นของตนเอง ผ่านการปฏิบัติการอ้างสิทธิชุมชนเหนือทรัพยากรบนพื้นที่สูง โดยชุมชนได้พลังการผสมผสานระหว่างแนวคิดอนุรักษ์เชิงพัฒนาของกลุ่มคนหนุ่ม กับแนวคิดอนุรักษ์วัฒนธรรมของกลุ่มคนแก่ ดังกรณีการรักษาป่าชุมชนในป่าดงเซ้ง ประกอบด้วยกระบวนการอ้างสิทธิ์อย่างหลากหลาย โดยกลุ่มคนหนุ่มได้ต่อรองทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติและชาวบ้าน เพื่อขอกันพื้นที่การเกษตรของชุมชนในบริเวณศาลถือติดงเซ้ง เพื่ออนุรักษ์เป็นแหล่งขุนตาน้ำให้กับชุมชน และสร้างพื้นที่สีเขียวในชุมชนม้งแม่ซะ ขณะที่กลุ่มคนแก่ก็ใช้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ความเชื่อถือติ สร้างความชอบธรรมในการใช้อำนาจจัดการป่าดงเซ้งของกลุ่มคนหนุ่ม เพื่อให้สามารถบังคับควบคุมคนในชุมชนให้เกิดการยอมรับ จนทำให้ปัจจุบันพื้นที่เหล่านี้ได้กลายเป็นสภาพป่าดงเซ้งผืนใหญ่ ในทำนองเดียวกันกับการทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันป่าชุมชน ที่ต้องอาศัยกลุ่มคนหนุ่มจัดการแรงงาน ระดมงบประมาณ และเชิญเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมาร่วม ในขณะที่กลุ่มคนแก่ก็ถือโอกาสในวันเวลาเดียวกันประกอบพิธีกรรมเฝยเหยงหรือบน ซึ่งนอกจากจะเป็นการขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์สี่ทิศของโลก และเจ้าที่ช่วยคุ้มครองป่าชุมชนให้ปลอดจากไฟป่า และเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่ต้องผลัดกันเฝ้าระวังไฟป่าอย่างเสียสละตลอดฤดูร้อนแล้ว ยังเป็นการสร้างพื้นที่ทางสังคมให้ชุมชนได้ต่อรองงบประมาณ และไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย 2. การจัดการเชิงซ้อนในฐานะทางเลือกของการจัดการทรัพยากรบนพื้นที่สูง กล่าวคือ ชุมชนม้งแม่ซะได้ผลิตองค์ความรู้ว่าด้วยการจัดการทรัพยากรบนพื้นที่สูง ที่มีลักษณะเป็นการจัดการเชิงซ้อน โดยชุมชนม้งแม่ซะได้ใช้จารีตประเพณีในฐานะเป็นสถาบันชุมชนท้องถิ่น เข้าไปจัดการทรัพยากร เพื่อสร้างความชอบธรรมต่อการอ้างสิทธิชุมชน และเป็นทางเลือกในการจัดการทรัพยากรที่เป็นธรรมและยั่งยืน ดังกรณีการจัดการป่าดงเซ้ง ที่อดีตชุมชนได้กันพื้นที่การเกษตรและพื้นที่เลี้ยงสัตว์ เป็นพื้นที่ของส่วนรวม เพราะเป็นแหล่งขุนตาน้ำที่สำคัญ และเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมถือติ โดยมีกระบวนการการกันพื้นที่อย่างค่อยเป็นค่อยไป เช่น กำหนดใน 3 ปี หากเจ้าของพื้นที่รายใดไม่สามารถเปลี่ยนเป็นการเกษตรเชิงอนุรักษ์ เช่น ปลูกไม้ผล พื้นที่จะถูกยึดและฟื้นฟูเป็นป่าของชุมชนต่อไปเป็นต้น เพื่อให้เจ้าของพื้นที่ที่มีความจำเป็นในการใช้ ได้รับการยกเว้นให้มีการอ้างสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ต่อไป หากสามารถทำตามกฎเกณฑ์ของชุมชนได้ ด้วยเหตุนี้ ปัจจุบันพื้นที่ป่าดงเซ้งที่กันเป็นป่าชุมชนมานานเกือบ2 ทศวรรษ จึงยังคงมีสวนลิ้นจี่ 9 ราย และกาแฟอินทรีย์อีก 1 ราย ซึ่งการได้สิทธิการใช้ของเจ้าของสวน จำกัดเฉพาะการปลูกไม้ผล และมีสิทธิ์ในผลผลิตของตนเท่านั้น ส่วนกิ่งไม้แห้งในสวนนั้น เพื่อนบ้านสามารถมีสิทธิ์เข้าไปใช้ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง เจ้าของสวนมีสิทธิ์ในการใช้ แต่ไม่มีสิทธิ์จำหน่ายถ่ายโอนพื้นที่ให้กับผู้อื่น ในทำนองเดียวกับที่เพื่อนบ้านมีสิทธิ์ใช้ของป่าเท่านั้น ทั้งนี้ บุคคลทั้งสองยังต้องอยู่ภายใต้กฎจารีตการจัดการป่าดงเซ้งของชุมชน ฉะนั้น การจัดการป่าดงเซ้งในลักษณะนี้ นอกจากเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมของชุมชนแล้ว ยังเป็นการร่วมกันของระดับสิทธิภายใต้ระบบกรรมสิทธิ์ร่วมนั้นด้วย และการจัดการทรัพยากรที่มีการทับซ้อนกันของระดับสิทธิและระบบกรรมสิทธิประเภทต่างๆในพื้นที่เดียวกัน คือ แม้โดยพฤตินัยป่าดงเซ้งจะเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมของชุมชนม้งแม่ซะ แต่ในทางกฎหมายแล้ว ป่าดงเซ้งก็คือส่วนหนึ่งของพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ซึ่งมีรัฐเป็นเจ้าของทั้งหมด ในลักษณะเดียวกันนี้ การที่พื้นที่ของชุมชนถูกทับซ้อนด้วยพื้นที่ของรัฐ แต่ก็สามารถอยู่บนพื้นที่เดียวกันได้ แม้จะเหลื่อมซ้อนกันบ้างก็ตาม การซ้อนทับกันเช่นนี้จะไม่มีปัญหาความขัดแย้ง หากกฎหมายได้รับรองระบบกรรมสิทธิ์แต่ละประเภท ให้สามารถบังคับใช้ได้อย่างเท่าเทียมกัน ดังกรณีเมื่อชุมชนกันพื้นที่ไร่เหล่าส่วนหนึ่งเพื่อปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ แล้วได้มอบให้หน่วยวิจัยฟื้นฟูป่าและปลูกป่าเพื่อการวิจัย โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเป็นผู้เจรจาต่อรองกับชุมชน ในที่สุดชุมชนได้ทำแนวกันไฟป่าล้อมรอบผืนป่าเพื่อการวิจัยด้วย เพราะได้รับงบประมาณจำนวนหนึ่งสมทบค่าใช้จ่ายของยามเฝ้าระวังไฟป่า จากอุทยานแห่งชาติ ศูนย์พัฒนาโครงการบ้านหลวงแม่สา และองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งแยง โดยการจัดการร่วมระหว่างชุมชนเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติและนักวิจัย เริ่มตั้งแต่การทำแนวกันไฟที่มีพิธีกรรมเฝอเหยง เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มมีพันธสัญญาร่วมกัน และพิธีเป้าเหยง เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนอันเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดพันธสัญญาการจัดการป่าร่วมกัน กล่าวโดยสรุป ยุทธวิธีของชุมชนม้งแม่สะในการอ้างสิทธิชุมชน ทั้งการผลิตใหม่ของความรู้ท้องถิ่น ในฐานะปฏิบัติการเพื่อต่อรองสิทธิชุมชน และการจัดการเชิงซ้อนในฐานะทางเลือกของการจัดการทรัพยากรบนพื้นที่สูง ต่างล้วนใช้สถาบันชุมชนท้องถิ่น ในแง่อุดมการณ์อำนาจเหนือธรรมชาติ ในรูปกฎจารีต พิธีกรรม และข้อบังคับหมู่บ้าน สร้างความชอบธรรมให้กับการปฏิบัติการเพื่ออ้างสิทธิเหนือทรัพยากร ยุทธวิธีของการอ้างสิทธิในแง่นี้ จึงเป็นการสร้างและเปิดพื้นที่ทางสังคมให้กับชุมชนม้งแม่สะ ให้สามารถต่อรองกับเงื่อนไขทางกฎหมาย เกี่ยวกับการอนุรักษ์ของรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ